นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเยี่ยมให้กำลังใจมอบเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตดีเด่นสถานการณ์โควิด -19 ประจำปี 2564 เขตสุขภาพที่ 10 วันที่ 20 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตสักการะรูปเหมือนสมเด็จพระมหาวีระวงศ์และปลูกต้นไม้บริเวณด้านหน้าอาคารอำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารนายแพทย์ประภาสอุครานันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการมอบเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตดีเด่นในสถานการณ์โควิดประจำปี 2564 เขตสุขภาพที่ 10 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตดีเด่นในสถานการณ์โควิดประจำปี 2564 เขตสุขภาพที่ 10 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวขอบคุณแก่เครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุข จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกุลได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนณจุดสัมภาษณ์และบริเวณนิทรรศการหน้าห้องประชุม 50 ปีชั้น 4 อาคารอำนวยการพร้อมเยี่ยมชมหน่วยบริการผู้ป่วยโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะเดินทางไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอม่วง 30 และพิธีเปิดอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีที่ต้อนรับด้วยความจริงใจความสุขและปลอดภัยด้วยหัวใจช่วยเหลือกัน เวลาต่อมาได้มอบรางวัลแก่ผู้ที่ปฏิบัติงานดีเด่นจำนวน 7 ท่านและกล่าวอวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านสุขภาพจิตระดับสาธารณสุขจังหวัดนางจันทราพรพลศักดิ์พยาบาลวิชาชีพผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ 2 ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านสุขภาพจิตระดับโรงพยาบาลทั่วไปนางสุภาพรจันทร์ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลยโสธรจังหวัดยโสธร สาธารณสุขอำเภอนายสมศักดิ์หอมชื่นสาธารณสุขอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญโรงพยาบาลชุมชนแพทย์หญิงพรทิพย์แก้วสว่างโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนางโกศลเจริญศรีหัวหน้างานสุขภาพจิตและยาเสพติดโรงเรียนดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนางสาวนวลชวีหินกองพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต นางวิไลเสมาเพชร อาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญงานสุขภาพจิต อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เอกชัยโปธารายงาน
ลดความเสี่ยงของการกระจายเชื้อเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับแล้วท่านครับในส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขกังวลตอนนี้คืออะไรครับท่านครับ ที่เรากังวลในเรื่องของทั้งที่ได้100 ล้านแล้วแล้วก็
ก็กังวลในเรื่องของ การกลายพันธุ์ของเชื้อ นะครับ แล้วก็การ ที่ผู้คนยังสัญจรไปมาเดินทางเข้ามา จากต่างประเทศ แล้วก็มีเชื้อโอไมครอนเข้ามา ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราก็ ต้องเริ่มมีมาตรการ เข้มงวดขึ้น เพราะว่า ประเทศต่างๆใน แถบทวีปยุโรปตะวันออกกลางนะครับ แม้กระทั่ง ทวีปอเมริกานะครับ แอฟริกาเนี่ยก็เริ่มใช้มาตรการเข้มข้นแล้ว หลายประเทศ นะครับ ถึงขั้นใช้มาตรการล็อกดาวน์ เพราะฉะนั้นประเทศไทย เราก็ต้อง ลดความเสี่ยง เราก็คงยังไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์หรอกครับนะครับ ไม่ต้องกังวลแต่ว่า เราก็ อาจจะต้องมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้น อาจจะต้อง เว้นระยะการ เข้าประเทศแบบ Test and Go กลับมาใช้ระบบเฝ้าระวังกักตัว แบบ Sandbox แบบ อยู่สังเกตอาการนะครับ สักระยะหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ตอนนี้ทาง กรมควบคุมโรคก็กำลัง ดำเนิน การหาแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะออกมา